ครับปล่อยนะครับ
มีจ้ะต้องโทรเลยเดินไปตรงต้องโทรเลยค่ะ กาแฟ
จะได้กินมาเลย ฮ้อนบ่เงี้ยง น้องชายพี่น้อง ตอนนี้บ่าวพงก็อยู่ อยู่วัดอรุณนะพี่น้องเนอะตอนนี้
แต่เราท่านทั้งหลายวันนี้ก็
วันนี้พาน้องๆนุ่งๆพาเมียมาหลิ่นวัดอรุณมาเที่ยวมาเลาะ พาน้องนุ่งๆมาเปิดหูเปิดตาพี่น้อง
ของตัวเราเองตลอดจนคนที่เราได้นำพามามีลูกมีหลานมีพ่อมีแม่เป็นต้น
วัดกันใหญ่พี่น้อง
กลัวอะไรกลัว
โอ้สูงครับพี่น้องเอ้ย เสียว ยังทางเทิงยังสูงพี่น้อง อ่าตัว ก็เลยเจ็บตาอยู่นี่ มันแดดแห้งพี่น้องเลย เอ้าเมียคอยแอบอีกเลย <laughs> ใช่น้องเจ้าไปใช้เมื่อไหร่ ห้ามเข้าเขาบอกว่าห้ามเข้า มีสูงเนาะ โอ้เจ็บตาวันนี้มือเลย น้องอยู่ข้างล่างไปปะ ลงไปหาน้อง อันนี้คือบรรยากาศ พี่น้องวันหยุดเขากับมา สาวเขามาถ่ายรูปกัน ขอจะแนมกล้องเขาไปเห็นเลยตอน แนมเข้าไปในกล้องมืดมืดเลย อืม หาวันหนังพี่น้องเลยมันเดือด เข้าไปนะ เนี่ย พี่น้อง สูง สูง
ใส่คุณคือหนู
สาม นี่น้องสาวหลานพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศอยู่ข้างหลังพี่น้องแคมแคมแม่น้ำ น้ำน้ำมะพร้าว มีสุดไทยพี่น้อง
ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถุงน้ำพัด
มันมีน้ำปั่นเหรอ
ปลาปล่อยได้นี้นะคะปล่อยปลาค่ะ น้ำอบไทยนะคะส่งน้ำน้ำอบไทยนะคะ รูปมาให้ดูโอ้ยจะไปเข้าเก่ง ติ๊กตอกด้วย รุ่นรุ่นเดียวที่ปากตามพี่แล้วแหละ หมูปิ้งข้าวเหนียวมีนะคะร้อนๆเลยจ้าข้าวเหนียวหมูค่ะ ปล่อยปลาได้ไหมนะคะปล่อยปลาค่ะปล่อยปลาจ้า ยำมาม่ายำวุ้นเส้นจ้า น้ำมะพร้าวมีนะจ๊ะ มีจ้ะต้นโพเลยเดินไปตรงต้นโพเลยค่ะ กาแฟ
สิได้กินบ่เนี่ย
เรือด่วนเจ้าพระยา
ค้อนบ่เงี้ยง น้องชายพี่น้อง คือบ่หาปักอันนั้น
เออไปต้องไปนั่นไปต้นค่ะ
พาน้องเฮ็ดได้เนาะ
กินมาม่า
มันสิพาพี่น้องไปรอข้างหน้าเลยพี่น้อง ข้างล่างนี่คือแม่น้ำเลยเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง อุ้ยแดดมา ชมวิวข้างนอก
คนที่ไปสอนแต่พอถึงเวลาละละโลกนี้ไปแล้วปรากฏว่าไงรู้ไหม
เรือบริการรับส่งไปไหว้พระวัดกัลยาวัดระฆังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่ท่านี้เลยนะครับมีเรือบริการรับส่งที่นี่นะครับ
คนตกปลาได้บุญโยมคนตกปลาไปก่อน แต่คน ทำบุญนี่ตกเป็น
เรือบริการรับส่งไปไหว้พระวัดกัลยาวัดระฆังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่ท่านี้เลยนะครับเรือบริการรับส่งที่นี่นะครับ
เพราะว่าคนที่ทำบุญผู้ที่ไปทำบุญนั้น
เรือบริการรับส่งไปไหว้พระวัดกัลยาวัดระฆังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่ท่านี้เลยนะครับเรือบริการรับส่งที่นี่นะครับ
ปรากฏว่าเขาได้ดีเห็นว่าคนตกปลา เห็นคนตกปลาแล้วไปกราบไหว้ท่าน ดูซิวันพระ
เรือบริการรับส่งไปไหว้พระวัดกัลยาวัดระฆังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่ท่านี้เลยนะครับเรือบริการรับส่งที่นี่นะครับ
ยังไปตกปลาเลยไปดู เป็นปลา
เรือบริการรับส่งไปไหว้พระวัดกัลยาวัดระฆังนะครับซื้อบัตร เรือบริการรับส่งไปไหว้พระวัดกัลยาวัดระฆังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่ท่านี้เลยนะครับเรือบริการรับส่งที่นี่นะครับ
กวบยังกวบทราย
รับส่งไปไหว้พระวัดกัลยาวัดระฆังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่ท่านี้เลยนะครับเรือบริการรับส่งที่นี่นะครับ เรือบริการรับส่งไปไหว้พระวัดกัลยาวัดระฆังนะครับ
หลวงพ่อ
บริการรับส่งไปไหว้พระวัดกัลยาวัดระฆังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่ท่านี้เลยนะครับ
ปลาลงเลยมันอยู่ อันนี้ก็ซับก่อน ปลาลงเลยจังซับได้
ตอนนี้อยู่ลุ่มแม่น้ำพี่น้อง ตอนนี้ก็โอ้นก นกพี่น้อง แม่น้ำ อ๋อตัวบรรยากาศมัน เย็นนะพี่น้องอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาเลยพี่น้องนะ เรือด่วนมาพี่น้อง คุณผู้ถ่ายพี่น้อง ผู้ผู้ถ่ายผู้ชึกก็เกินไปแล้ว
ใช่ก็แอบ
อ่าอันนั้นน้องซาลาได้เป็นผู้ถ่ายถ่ายรูปให้อ้าย นี่ช่องไอ้น้องก็นั่งถ่ายนี่ใช่แล้วน้องไปจะรอ
รู้แล้วได้แล้วพอเดี๋ยวนี้
<laughs>
โอ้ยเมื่อยแล้วเนี่ย
เอาเลย อ่าเบิ่ง โอ้ยมาถ่ายจน อืมเบิ่งเอาบัดนี้อ้ายอีกถ่ายให้น้องเอาพี่น้องบัดนี้ เอาเอา เอาอ้ายแล้วถ่ายบัดนี้ โอ้ย ถ่ายมันถ่ายรูป <laughs> น้องมัน
นั่งหาได้โห
เออน้องสองคนพี่น้อง อืม นั่งถ่าย
ไอ้ห้อนห้อนแดด
อืม เอาเบิ่งกู เบิ่งมันถ่าย ถ่ายคักเลย ได้ยังบัดนี้
มันอัดคลิปวิดีโอเมียนได้เนี่ย
สรุปแล้วยังบ่ได้ถ่ายอยู่พี่น้อง โอ้ย
หยุดหนึ่งวันให้หยุด ให้ลดให้ละให้เลิก ในหกวันเนี่ยไปทำ ไปทำการทำมาหากินไปตกเบ็ด ไปหว่านแห ไปหาปลา พอถึงวันพระมาหยุด หยุด หยุดหาปลา ไม่เอาเรือออกจากไม่เอาเรือออกจาก ไม่เอาเรือออกจากฝั่ง ไม่
ตอน
ขุดจอบขุดเสียไปหาขุด
นี้เราแสดงความเป็นแบบนี้แล้ว
เอาปูเอา
ด้านหน้าคือ
เขียดนา
ที่ทำอะไรทำดี
เขียดนาน้อย
ท่านใด
สูงพี่น้อง
อยากจะร่วมบุญศึกษาวัฒนธรรม
ไม่เอาหนังกระติกไปหาอะไรยิง
บูชาพระ ต่อพระเจดีย์เจริญพรญาติโยมด้านหน้าวัดเชิญพรสาธุ
กิ้งก่า แย้หรือว่าขี้กระบอก
หน้าวัดคือติดติดแม่น้ำเจ้าพระยาโยมมา
ญาติโยมบางทีเป็นภาษาภาษาสเปนนี่
ด้านของที่ สนใจไปร่วมบุญต่อพระเจดีย์ทราย
อะไรว่ากระบอง ญาติโยมอาจจะสงสัยอะไรครับกระบอง
วัดเจดีย์ไทย พระเจริญพรนะไปก่อพระเจดีย์ทรายถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณพระเจ้าบูชาพระพุทธคุณ
เนี่ยเนี่ย ถามว่าอาตมาภาพหยุดหยุด ในหนึ่งวันเนี่ยหยุดไม่ไปเอาหนังกระติกไปหาลิงไปหาไล่
พระมหากรุณาคุณ
แย้อะไรกระบอง
พระ
เนี่ยไม่ดี
ปัญญาคุณเนี่ยบูชาคุณพระเจ้าไปก่อพระเจดีย์ทรายถวายเป็นพุทธบูชาเจริญพรด้านหน้านะญาติโยมนะ
มันจะไม่เข้าใจว่าอะไรครับกระบอง มีวิถีชีวิตของภาคอีสาน
ด้านหน้าวัดส่วนตรงนี้ก็มี
มีช่วงหน้าฤดูนาหมดไป
ส่งน้ำพระ ส่งน้ำพระมีที่เดียวนะญาติโยมนะส่วนญาติโยมก็อยู่ด้านหน้าวัด
เอาเฟืองกองฟาง
อยากจะส่งน้ำพระก็เดินมาทางนี้นะทางหลังวัดด้านหน้าวิหารหลวงนี้
ต่อ
ที่ส่งน้ำพระ ปีนี้วัดอรุณจัดแค่ที่เดียวคือด้านหน้าวิหารหลวงเท่านั้นนะเพื่อ ลดความแออัด แล้วก็ เพื่อป้องกัน เป็นมาตรการป้องกันโรคติดต่อโคโรนาโควิด สิบเก้า นั้นกองบุญกองกุศลกิจกรรมงานบุญก็ลดน้อยถอยลงมา เป็นการจัด เล็กๆเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของวิถีไทยวิถีพุทธเรา นั้นญาติโยมที่อยู่ด้านหน้าวัดมีความประสงค์ อยากจะรดน้ำขอพรองค์พระปฏิมาอยากจะรดน้ำขอพรหลวงพ่อแจ้งอยากจะเดินพรเดินมาด้านหลังหน้า
น้องเขาพากันแอปอยู่พี่น้อง
วิหารหลวง เดิน มาด้านหลังส่วนญาติโยมที่อยู่ ด้านหลังมีความประสงค์อยากจะก่อพระเจดีย์ทรายทำบุญตรงนี้เสร็จแล้วก็จะเดินพรไปด้านหน้านะด้านหน้าโบสถ์น้อยหรือว่าด้านหน้าวัดอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังคณะสัตยาญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนที่ได้เดินทางมาถึงในช่วงน่าจะเที่ยงแล้วนะเดี๋ยวมาดูเวลาก่อน ตอนนี้สิบสองนาฬิกาสี่นาทีแล้ว
ตอนนี้ก็สิพาน้องๆกลับไปเลยเด้อพี่น้อง
สี่นาทีแล้วกำลัง
พาน้องกลับเลยว่ะ
แดดกำลัง
อืม
ตรงหัวเป๊ะนะ ถ้า
อืมมันแดดเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นปีก่อนๆนี้ก็คงมีการเล่นน้ำสาดน้ำกันแล้วนะเพื่อคลายร้อน แต่ปีนี้ทางภาครัฐขอความร่วมมือให้งดการเล่นน้ำสาดน้ำปะแป้งเพื่อลดความเสี่ยงในการติดต่อโรคติดต่อโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า ดังนั้นก็ยังสืบสานวัฒนธรรมประเพณี อันดีงามนี้อยู่ก็ให้ญาติโยมบริการให้ญาติโยมได้บูชาน้ำอบน้ำหอมรดน้ำขอพรองค์พระปฏิมาของพุทธรูป
ไปกลับกลับกลับ กลับเลยได้พี่น้องบัดนี้
ก็มีพระปางประจำวันเกิดด้วย
พาน้องพาหนุ่มกลับแล้วบัดนี้ มื้อนี้ก็พาน้องเลาะได้ซำนี้แหละพี่น้อง
มีพระปางประจำวันเกิด
มันแดดเนี่ยเลาะยังก็เลาะบ่ได้
ญาติโยมเกิดวันไหนก็รดน้ำขอพรพระปางประจำเกิดวันนั้นนั้นแต่ว่าส่วนมากกว่าจะรดน้ำขอพรนะทุกเจ็ดปางเจ็ดวันนะวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์
แดดแห้ง กลับได้บัดนี้ กลับปะ หาเมียเมียยืนดู คือกันเลยวะ
แล้วก็ มีพระปางพิเศษก็คือ พระเกศนะ
กลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เปิดโอกาสให้ญาติโยมที่จำวันเกิดตัวเองไม่ได้ ก็รดขอรดน้ำขอพรพระเกศก็เอาหลวงพ่อแจ้งนะเป็นพระเกศองค์ประธานองค์ใหญ่นั้นเป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เป็นพุทธรูปเก่าแก่ของวัดอรุณราชวรารามของเราได้อัญเชิญมาประดิษฐานเพื่อเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้รดน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคล เนื่องในโอกาส ดิถีมงคลขึ้นปีใหม่ไทยวันนี้ก็เป็นวันที่สองพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายคือวันที่สิบห้าเมษายนญาติโยมที่รดน้ำขอพรองค์พระปฏิมาเสร็จแล้วเจริญพรนะญาติโยมนะบอกกล่าวเล่าบุญใครที่อยากเพิ่มพูนบุญกุศลเพิ่มบุญญาราศีเพิ่มบุญบารมีให้แก่ตัวเองเจริญพรบูชาแผ่นทองร่วมบุญหล่อพระสร้างพระนี่บุญหนักสักใจนะญาติโยมนะโอกาสทำบุญแบบนี้ได้ยาก ถ้าญาติโยมมาทำบุญวันอื่นๆมาไหว้พระ
อืมเต็มเลย
ได้บ่เนาะ คนแปดคน ไปละเฮ้ยว่ะ